สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้พามาดูในกรีนเฮาส์อีกรอบนะคะ วันนี้อากาศดี แดดออก เดินชมกรีนเฮาส์อีกรอบหนึ่ง ผักสลัดเริ่มที่จะใส่กระถางได้แล้วนะคะ สลัดเรา อันนี้สลัดที่หล่น รุ่นที่สอง รุ่นแรกโตกว่านี้นะคะ อันนี้ที่เราเพาะ ต้องแยกใส่กระถางได้แล้ว อันนี้พริกกะเหรี่ยงฝรั่ง อันนี้เราไปชอบมาเมื่อวานนะคะ ขับรถเลาะเมื่อวานได้แค่นี้ ดู เมื่อวานไปทั้งวัน ได้แค่แตงกับพริก4ต้น ไม่มีของถูกใจนะคะ เราก็ไม่ซื้อ ใบบัวบกนี้ไม่ตายนะคะ ปีที่แล้วรอดมา ใบบัวบกไม่ตายรอดมา2กระถาง คะน้าที่เราเพาะนะคะ เขาเริ่มโตแล้ว รอแดด รอแดด แดดเริ่มมานิดนึง รอแดดนะคะ รอแดดใส่ปุ๋ย เราจะได้กินคะน้ากันแล้วค่ะ ในกล่องเขียน ในกระป๋องนะคะ เป็นกระป๋องพูดผิดไม่ใช่กล่อง เป็นกระป๋องในกระป๋องเขียนว่าคะน้าฮ่องกงนะคะ แต่บางคนก็เห็นเขาเรียกคะน้าฮ่องเต้ เป็นพันธุ์ที่ใหญ่และทนหนาว ทนหิมะ หิมะตกกี่องศาก็ไม่ตายนะคะคะน้าของเราเริ่มนั้นโต ยังไม่ได้ใส่ปุ๋ยนะคะ แค่ปุ๋ยในคอมฟอร์ตนะคะ เขาก็โตได้ขนาดนี้ แค่ปุ๋ยในคอมฟอร์ตยังไม่ได้ลงปุ๋ยอย่างอื่น อันนี้ที่เราเพาะไว้อีกนิดนึง มีอันนี้เป็นหอมเลยอิตาลี อันนี้ผักชีลาว ผักชีลาวพันธุ์ฝรั่ง ตัวโตมากผักกาดหินเรานะคะ ที่เหลือจากที่ปลูก มันเยอะยังเหลืออยู่ รอว่าต้นแข็งแรง ก็จะแยกปลูกอีก จะทันหรือเปล่าไม่รู้ เพราะเขาจะแก่ก่อน อันนี้เป็นกุ้ยช่ายนะคะ กุ้ยช่าย 2-3 กระถาง สลัด ต้องแยกแล้ว ขมฝรั่ง เราซื้อต้นทับทิมมาต้นหนึ่ง ยังไม่ได้จะทำอะไรกับเขาเลย ต้นทับทิมมาวันก่อนนู่น เมื่อวานได้แค่ต้นพริก 4 ต้น อันนี้ ข่าป่านะคะ ข่าป่า น่าจะมาจากประเทศลาว บริษัทของประเทศลาวในใบ ข่าป่า อันนี้เป็นต้นหอมพันธุ์ไหน ไม่รู้ แต่ว่ารู้ว่าเขาท่าทางจะทน ลองปีแรก กาดหินลอดหิมะนะคะ กาดหินลอดหิมะ จริงๆต้นใหญ่กอใหญ่กว่านี้ พอดีเรา ไปเอาขาไปโดนนิดนึงหัก เหลือแค่นี้ หักเอาไปกินได้กำหนึ่ง กำใหญ่ๆ หม้อแกงใหญ่ๆ เอาไปอ่อมแล้ว อันนี้ ใบบัวบกลอดหิมะนะคะ เหลือที่ว่าเหลือ2กระถาง อันนี้กระถางใหญ่ เขากำลังจะแตกยอด แตกหน่อมาอีกละ แดดนิดนึงนี่ก็เต็มกระถางนะคะ อันนี้ซื้อมาวันก่อนเหมือนกัน เป็นออเนียน เป็น หอมขาว ชนิดไหนก็ไม่รู้ หอมขาว ลองปีแรกซื้อมา อันนี้ถูกหน่อย กอเล็กอันนี้3 ปอนด์ กอใหญ่นู่น8 ปอนด์นะคะ ผักชีได้มาจากเบลเยียม เพื่อนที่เบลเยียมส่งมาให้นะคะ ใจดีมากเลย ขอบคุณอีกครั้งนะคะ คนใจดี ส่งมาให้ตั้งครึ่งกิโล อันนี้ สลัดนี่เกิดก่อนหิมะนะคะ เขาก็ชะลอความเติบโต สลัดรอบแรกประมาณนี้ อันนี้รอบสอง อันนี้ก็หอมอิตาลี อันนี้หอมที่เรากินแล้วเราตัด เรากินแต่ใบแล้วก็ตัดหัวมาชำขึ้นนะคะ ปีนี้ไม่ได้ลงเยอะ เพราะว่าไม่มีที่ ขี้เกียจดูแลด้วย ต้องทำงาน เผื่อได้ทำงานเยอะ ดูแก้เหงา ปลูกไว้ออกกำลังกายนะคะ จะได้มีกิจกรรมทำ ได้ไม่ฟุ้งซ่าน ในกรีนเฮาส์เราก็จะประมาณนี้นะคะ เรารอให้คะน้าโตตัดแล้วเราจะเอาพริกลงนะคะ พริกที่เพาะก็เหลืออยู่ พริกที่ซื้อก็มีแค่นี้นะคะ พริกซื้อเฉพาะพันธุ์ที่ชอบ ได้ไม่กี่ต้น ที่เพาะก็หลายต้นอยู่นะ เกือบ20-30 ต้น ไม่มีที่ลง รอตัดคะน้าก่อนก็จะเอาพริกมาใส่ ยังรกอยู่นะคะ เพราะว่ายังไม่ได้จัด ต้องรอเอาของข้างล่างนี้ออกไปก่อน คลิปนี้ไว้แค่นี้นะคะ ขอบคุณที่ติดตามชมค่ะ สวัสดีค่ะ